แชร์ความคิดความเห็นนะครับ เกี่ยวกับโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนะครับ คนนี้แชร์มาว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับ อายุ หกสิบสอง ปี รัฐบาลควรหาทางช่วยไม่ใช่ตัด ไม่ใช่หาทางตัดสิทธิ์นะครับ อาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe สามารถแชร์ความคิดความเห็นได้เลยนะครับ อย่างสุภาพเรียบร้อยนะครับ นี่คนนี้แชร์มาว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จอายุ หกสิบสอง รัฐบาลควรหาทางช่วยไม่ใช่หาทางตัดสิทธิ์คนแก่โง่เองก็เลยอดนะครับ อย่างนั้นหรือรัฐบาลจริงใจหน่อยคนแก่จนๆรอดูอยู่อ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับ หวังว่า ผู้สูงอายุทุกคนจะได้รับกันอย่างทั่วหน้า คือ ผ่านเฟสสองไปแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มเข้ามาตรการของเฟสสามนะครับ ซึ่งเป็นเฟสที่รัฐบาลมีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนแล้วว่าจะแจก เป็นในรูปแบบของเงินดิจิทัลให้กับ น้องๆหนูๆอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีนะครับ ในเฟสที่สาม ส่วนเฟสที่สี่ เฟสที่ห้า หรือเฟสต่อๆไปนั้นก็ต้องรอดูข่าว นั่นหมายความว่ามันก็พอมีนะครับ โอกาสที่ผู้สูงอายุนะครับ ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้นะครับ อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ในเฟสที่สาม อาจจะถัดไปจากเฟสที่สามนะครับ คงไม่ได้ควบคู่กันนะ ต้องรอให้เฟสที่สามมันดำเนินการไปก่อน ซึ่งเฟสที่สามก็คงจะเป็น ในช่วงไตรมาสสองนะครับ ไตรมาสสองก็คือช่วงเดือนอาจจะเป็น เมษาพฤษภามิถุนาประมาณสัก สามเดือนนี่แหละ มันต้องอยู่ในช่วงนี้สักช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่ง ซึ่งที่ทางรัฐบาลเองมีการแบ่งแจก นะครับ แบ่งแจก ให้ช่วงอายุ สิบหก ถึง ยี่สิบ ปีก่อน แทนที่จะแจกให้ทั้งหมดเนี่ย ผมมองนะ อันนี้ในมุมมองของผมเองน่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของงบประมาณ นะครับ อาจจะยังไม่ทันหรือไม่พอหรือยังไง หรือต้องเอางบไปใช้ ในด้านอื่นๆต่อนะครับ เพราะงบประมาณไม่ได้ใช้ในด้านแบบโครงการเดียว มันมีหลายๆโครงการรัฐบาลก็ต้องจัดสรร เขาก็เลยไม่สามารถที่จะแจกได้ทั้งหมดนะ เพราะว่า ถ้ามีงบประมาณ ที่ พร้อมแจกจริงๆเนี่ย ผมมองว่าการแจก ให้ ให้คนอายุ สิบหก ถึง ห้าสิบเก้า ปีเลยในเฟสสามแบบเป็นรูปแบบดิจิทัลแบบปูพรมเลยเนี่ย มันน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ มากกว่านะครับ แจกทีละช่วงอายุ โดยเฉพาะในช่วง สิบหก ถึง ยี่สิบ ปีเด็กมากแหละ นะครับ มันช่วงนี้เขาจะไปซื้ออะไรล่ะ เขาไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในช่วงอายุของความรับผิดชอบ นะครับ ที่จะไปจ่าย นู่นจ่ายนี่ ใช่ไหม เขาก็ต้องเอาไปซื้อของกินของใช้หรืออะไรแบบเนี้ย นะแล้วก็คงกระตุ้นอะไรไม่ได้มากหรอกในเฟสสามนะครับส่วนเฟสสองเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับก็คงรอลุ้นกันเรื่อยๆคือต้อง อแม้มันจะลิบหลี่แล้วก็แม้มันจะโอกาส จะกลับมาใน มาแจกคนที่ผู้สูงอายุอีกรอบหนึ่งเนี่ย มีโอกาสน้อยมากนะครับจะมาแจกอีกรอบหนึ่งจะมาแจกคนที่ตกหล่นจะมาแจกคนที่ไม่ได้ลงทะเบียน น่าจะน้อยมากแหละนะครับแต่ก็ต้องมีความหวังส่วนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับดูทรงแล้ว ก็ได้นะดูทรงแล้วได้แน่นอนเขาคงไม่ไม่ไม่ตัดสิทธิ์ นะครับก็รอเลยนะแต่เงื่อนไขแน่นอนว่าเงื่อนไขมัน ดูที่ว่ามีการใช้อินเทอร์เน็ตระบบอินเทอร์เน็ตนะครับเกินห้าร้อยเมกะไบต์ไหม นะครับเดี๋ยวเงื่อนไขมีการปรับเปลี่ยน อะไรหรือเปล่าค่อยมาว่ากันอีกทีนะ นะครับเพราะว่า มันแค่ออกมาเกินๆนะครับยังไม่ได้มีความชัดเจนว่าช่วงไหนแบบไหน อย่างไรนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ